อะไรคือเดรัจฉานวิชา และพระพุทธเจ้าให้ภิกขุในธรรมวินัยนี้ เว้นขาดจากการทำเดรัจฉานวิชา แปลจากพระไตรปิฎกบาลีฉบับสยามรัฐ เล่มที่ 9 หน้าที่ 89 ถึงหน้าที่ 92 ข้อที่ 113 ถึง 121 ทรงตรัสกับพระเจ้าอชาตศัตรู ภิกขุเว้นขาดจากการพูดหลอกลวง และการพูดเลียบเคียง เช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางพวก ฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ยังพูดหลอกลวง พูดเลียบเคียง พูดหว่านล้อม พูดละเล็ม แสวงหาลาภด้วยลาภ แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง มหาราช อีกอย่างหนึ่ง เมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวก ฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพ ด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นป่านนี้คือ ทำนายอวัยวะ ทำนายตำหนิ ทำนายลางดีลางร้าย ทำนายฝัน ทำนายลักษณะ ทำนายหนูกัดผ้า ทำพิธีบูชาไฟ ทำพิธีเบิกแว่นเวียนเทียน ทำพิธีซัดแกบบูชาไฟ ทำพิธีซัดรำบูชาไฟ ทำพิธีซัดข้าวสารบูชาไฟ ทำพิธีเติมเนยบูชาไฟ ทำพิธีเติมน้ำมันบูชาไฟ ทำพิธีเสกเป่าบูชาไฟ ทำพีกรรมด้วยโลหิต เป็นหมอดูอวัยวะ หมอดูลักษณะที่บ้าน ดูลักษณะที่นา เป็นหมอปลุกเสก เป็นหมอผี เป็นหมอลงเลขยันต์คุ้มกันบ้านเรือน เป็นหมองู เป็นหมอยาพิษ เป็นหมอแมลงป่อง เป็นหมอรักษาแผลหนูกัด เป็นหมอทายเสียงนก เป็นหมอทายเสียงกา เป็นหมอทายอายุ เป็นหมอเสกกันลูกศร เป็นหมอทายเสียงสัตว์ ส่วนภิกขุในธรรมวินัยนี้ เว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพ ด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นป่านนี้เสียแล้ว แม้นี้ก็เป็นสิ่งของเธอประการหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง เมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวก ฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพ ด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นป่านนี้คือ ทายลักษณะแก้วมณี ทายลักษณะผ้า ทายลักษณะไม้พอง ทายลักษณะศาสตรา ทายลักษณะดาบ ทายลักษณะศร ทายลักษณะธนู ทายลักษณะอาวุธ ทายลักษณะสตรี ทายลักษณะบุรุษ ทายลักษณะกุมาร ทายลักษณะกุมารี ทายลักษณะทาส ทายลักษณะทาสี ทายลักษณะช้าง ทายลักษณะม้า ทายลักษณะกระบือ ทายลักษณะโคอุสภะ ทายลักษณะโค ทายลักษณะแพะ ทายลักษณะแกะ ทายลักษณะไก่ ทายลักษณะนกกระทา ทายลักษณะเหี้ย ทายลักษณะตุ่น ทายลักษณะเต่า ทายลักษณะมฤคะ ส่วนภิกขุในธรรมวินัยนี้ เว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพ ด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นป่านนี้เสียแล้ว แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง เมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวก ฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพ ด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นป่านนี้คือ ดูฤกษ์ยาตาทับว่า พระราชาจักยกออก พระราชาจักไม่ยกออก พระราชาภายในจักยกเข้าประชิด พระราชาภายนอกจักถอย พระราชาภายนอกจักยกเข้าประชิด พระราชาภายในจักถอย พระราชาภายในจักมีชัย พระราชาภายนอกจักปราชัย พระราชาภายนอกจักมีชัย พระราชาภายในจักปราชัย พระราชาพระองค์นี้จักมีชัย พระราชาพระองค์นี้จักปราชัย เพราะเหตุนี้เหตุนี้ ส่วนภิกขุในธรรมวินัยนี้ เว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพ ด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นป่านนี้เสียแล้ว แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง เมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวก ฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพ ด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นป่านนี้คือ ทำนายว่าจักมีจันทรคาธ จักมีสุริยคาธ จักมีนักษัตรคาธ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์จักโคจรถูกทาง ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์จักโคจรผิดทาง ดาวนักษัตรจักโคจรถูกทาง ดาวนักษัตรจักโคจรผิดทาง จักมีอุกกาบาต จักมีดาวหาง จักมีแผ่นดินไหว จักมีฟ้าร้อง ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ และดาวนักษัตรจักขึ้น จักตก จักมัวหมอง จักกระจ่าง จันทรคราสจักมีผลอย่างนี้ สุริยคราสจักมีผลอย่างนี้ นักษัตรคราสจักมีผลอย่างนี้ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์โคจรถูกทางจักมีผลอย่างนี้ ดวงอาทิตย์โคจรผิดทางจักมีผลอย่างนี้ ดาวนักษัตรโคจรถูกทางจักมีผลอย่างนี้ ดาวนักษัตรโคจรผิดทางจักมีผลอย่างนี้ มีอุกกาบาตจักมีผลอย่างนี้ มีดาวหางจักมีผลอย่างนี้ แผ่นดินไหวจักมีผลอย่างนี้ ฟ้าร้องจักมีผลอย่างนี้ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดาวนักษัตรขึ้น ตก มัวหมองกระจ่างจักมีผลอย่างนี้ ส่วนภิกขุในธรรมวินัยนี้ เว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพ ด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นป่านนี้เสียแล้ว แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง เมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวก ฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นป่านนี้คือ ทำนายว่าจักมีฝนดีจักมีฝนแล้งจักมีอาหารหาได้ง่ายจักมีอาหารหาได้ยากจักมีความเกษมจักมีภัยจักเกิดโรคจักมีความสำราญหาโรคไม่ได้ หรือคำนวณฤกษ์ยามคำนวณดวงชะตาจับยามแต่งกาบโลกายตศาสตร์ ส่วนภิกขุในธรรมวินัยนี้เว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นป่านนี้เสียแล้ว แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง เมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นป่านนี้คือ ให้เลิกอาวาหะมงคล ให้เลิกวิวาหะมงคล ดูฤกษ์เรียงหมอนดูฤกษ์หย่าร้างดูฤกษ์เก็บทรัพย์ ดูฤกษ์จ่ายทรัพย์ ดูโชคดีดูเคราะห์ร้ายให้ยาผดุงครรภ์ไล่มนต์ให้ลิ้นกระด้างไล่มนต์ให้ครางแข็งไล่มนต์ให้มือสั่น ไล่มนต์ไม่ให้หูได้ยินเสียงเป็นหมอทรงกระจกเป็นหมอทรงหญิงสาวเป็นหมอทรงเจ้าบวงสรวงพระอาทิตย์บวงสรวงท้าวมหาพรหมร่ายมนต์พ่นไฟ ทำพิธีเชิญขวัญ ส่วนภิกขุในธรรมวินัยนี้เว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นป่านนี้เสียแล้ว แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นป่านนี้คือทำพิธีบนบานทำพิธีแก้บนร่ายมนต์ขับผีสอนมนต์ป้องกันบ้านเรือนทำกระเทยให้กลับเป็นชายทำชายให้กลายเป็นกระเทยทำพิธีปลูกเรือนทำพิธีบวงสรวงพื้นที่พ่นน้ำมนต์รดน้ำมนต์ ทำพิธีบูชาไฟ ปรุงยาสำลอก ปรุงยาถ่าย ปรุงยาแก้ลมตีขึ้นเบื้องบน ปรุงยาแก้ลมตีลงเบื้องล่าง ปรุงยาแก้ปวดศีรษะ หุงน้ำมันหยอดหู ปรุงยาตา ปรุงยานัด ปรุงยาทาให้กัด ปรุงยาทาให้สมาน ป้ายยาตา ทำการผ่าตัด รักษาเด็ก ใส่ยาชะแผล ส่วนภิกขุในธรรมวินัยนี้ เว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพ ด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นป่านี้เสียแล้ว แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง มหาราช ภิกขุสมบูรณ์ด้วยศีลอย่างนี้ ย่อมไม่ประสบภัยแต่ไหนๆเลย เพราะศีลสังวรนั้นเปรียบเหมือนกษัตริย์ผู้ได้มุรธาภิเษก กำจัดราชศัตรูได้แล้ว ย่อมไม่ประสบภัยแต่ไหนๆเพราะราชศัตรูนั้น มหาราช ภิกขุก็ฉันนั้น สมบูรณ์ด้วยศีลอย่างนี้แล้ว ย่อมไม่ประสบภัยแต่ไหนๆเพราะศีลสังวรนั้น ภิกขุสมบูรณ์ด้วยอริยศีลขันธ์อย่างนี้ ย่อมได้เสวยสุขอันปราศจากโทษในภายใน มหาราช ด้วยประการดังกล่าวมานี้แหลภิกขุชื่อว่าเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีล หมายเหตุ นอกจากพรหมชาติสูตร และสามัญญผลสูตรที่มีการกล่าวถึงการห้ามทำเดรัจฉานวิชาแล้ว ยังมีปรากฏอยู่ในสูตรอื่นอีกคือ อัมพสูตร พระไตรปิฎกเล่มที่ 9 โสทันทสูตร พระไตรปิฎกเล่มที่ 9 กูทันตสูตร พระไตรปิฎกเล่มที่ 9 มหาลิสูตร พระไตรปิฎกเล่มที่ 9 ชาริยสูตร พระไตรปิฎกเล่มที่ 9 มหาสีหนาสูตร พระไตรปิฎกเล่มที่ 9 โปฏฐปาทสูตร พระไตรปิฎกเล่มที่ 9 สุภสูตร พระอานนท์กล่าวกับสุภมานพโตโทยบุตร พระไตรปิฎกเล่มที่ 9 เกวัตตสูตร พระไตรปิฎกเล่มที่ 9 โลหิตจสูตร พระไตรปิฎกเล่มที่ 9 เตวิชสูตร พระไตรปิฎกเล่มที่ 9
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และใครยังไม่ได้กดติดตาม โปรดกดติดตามด้วยนะจ๊ะ